เป๊ป กวาร์ดิโอล่า กุนซือแมนซิตี้พูดถึงความพร้อมของทีมแบบชิลๆ หลังจากเกมที่ถล่มสปาร์ตาปรากไป ห้าต่อศูนย์ ในศึกแชมเปี้ยนลีก เขาชี้ว่าจอห์น สโตนกองหลังคนเก่งของทีมก็สามารถขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้าได้เลยถ้าเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ไม่ฟิตลงสนาม สโตนซึ่งปกติแล้วเล่นเป็นกองหลังให้ทีมชาติอังกฤษยังสามารถยิงประตูให้ทีมได้หลายครั้งในซีซั่นนี้ ไม่ว่าจะในเกมลีกหรือแชมเปี้ยนลีก ล่าสุดเขาก็เพิ่งทำได้ในนัดที่เปิดบ้านชนะสปาร์ตาปราก กวาร์ดิโอล่าออกมาชื่นชมหลังเกมว่า ถ้าเออร์ลิงไม่พร้อมลงจอห์นก็พร้อมล่าตาข่ายได้เหมือนกัน เท่เลยใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้เป๊ปยังพูดถึงการเล่นของทีมในเกมนี้ว่า เราเล่นกันได้ดีนะ แต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะตั้งรับต่ำขนาดนี้มันทำให้เราลำบากหน่อย แต่พอขึ้นนำสองต่อศูนย์ทุกอย่างก็ง่ายขึ้น เขายังเสริมอีกว่าเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์เป็นกองหน้าที่เหลือเชื่อ ด้วยความสูงใหญ่แต่ก็มีความคล่องตัวมาก ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เขาชอบสุดๆ แถมฮาแลนด์ยังยิงประตูที่คล้ายกับตอนเจอดอร์ทมุนด์อีกด้วย เมื่อถูกถามถึงการเปลี่ยนตัวฮาแลนด์ออกก่อนที่ทีมจะได้จุดโทษ ซึ่งทำให้เขาพลาดแฮตทริก เป๊ปตอบว่าเราต้องเล่นอีกหลายเกม ผมเลยต้องจัดการแบบนี้และฮาแลนด์ก็เข้าใจดี ปิดท้ายด้วยการยกย่องสโตนอีกครั้งว่า ถ้าเออร์ลิงลงไม่ได้จอห์นก็เล่นกองหน้าแทนได้เลย เหมือนกับเคราร์ดปิเก้ที่บาซ่าที่มีสัญชาตญาณการทำประตู จอห์นก็เป็นแบบนั้น ผมแฮปปี้กับเขามาก เรียกว่าเป๊ปนี่วางแผนไว้ดีเลยนะทั้งการ rotation นักเตะและการสร้างเกมรุก แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ